ขออนุญาตทดสอบเสียงค่ะ ค่ะ สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ สู่งานกาชาดมะม่วงแฟร์ของดีหนองวัวซอประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ Good evening, ladies and gentlemen. Welcome to Mango Red Coast Fair of หนองวัวซอ District อุดรธานี in twenty twenty-four ดิฉันนางธัญญาสิริสิทธิราชค่ะ ครูโรงเรียนหนองวัวซอพิทยาคมค่ะ
และกระผมนะครับนายธีรพงษ์วงศ์จำปาครูจากโรงเรียนหนองวัวซอพิทยาคมเช่นกันครับ
วันนี้เราทั้งสองนะคะได้รับเกียรติจากทางผู้จัดอีกเช่นเคยนะคะ ให้รับหน้าที่เป็นพิธีกรนะคะ สวัสดีค่ะน้องนัทอีกครั้งหนึ่งนะคะ
สวัสดีนะครับพี่ฝ้ายครับปีนี้เราเจอกันอีกแล้วนะครับ
เจอกันอีกแล้ว
เป็นปีที่
สาม
สามนะครับ
เป็นปีที่สามนะคะที่เราได้คู่กัน
เราข้ามน้ำข้ามรั้วมาเลยนะครับจากฝั่งโรงเรียนหนองวัวซอพิทยาคม
ใช่แล้วค่ะแล้วก็
ก็ต้องขอขอบคุณท่าน ผู้จัดงานอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ให้เกียรติเรานะครับปีนี้เป็นปีที่สามแล้วนะครับที่เจอกันในครั้งนี้นะครับผม
ค่ะ ใช่ค่ะ และคาดว่าน่าจะมีปีต่อๆไป <laughs> นะคะ แล้วก็ถ้าพูดถึงของดีอำเภอหนองวัวซอ น้องนัทนึกถึงอะไรบ้างคะ
โอ้แน่นอนครับหนองวัวซอชื่องานก็บอกแล้วนะครับงานกาชาดมะม่วงแฟร์แสดงว่าก็ต้องเป็นมะม่วงแน่นอนครับพี่ฝ้ายครับ
มะม่วงแฟร์ แต่ว่านอกจากมะม่วงแล้วยังมีของดีอีกค่ะน้องนัท
มีดีกว่านั้นอีกใช่ไหมครับ
มีดีกว่านั้น
อะไรครับพี่ฝ้ายครับ
เราสองคนนี่แหละค่ะ
เราสองคนนะครับ
<laughs> นะคะชงเองเองนะ
ถ้า ถ้าเห็นด้วยถ้าเห็นด้วยปรบมือนะครับขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
ขอเสียงปรบมือได้ไหมคะเดี๋ยวเรามาข้างหน้านิดนึงได้ไหมคะ ข้างหน้าอาจจะบอกว่าเออมองเห็นพิธีกรไม่ชัดนะคะก็คือจริงๆพิธีกรจะสวยระดับประมาณหนึ่งร้อยเมตรนะคะคือถ้าใกล้เนี่ยก็คือ <laughs> จะหาความสวยไม่เจอนะคะก็ขอสวัสดีนะคะพ่อแม่พี่น้องอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตอนนี้นะคะทุกท่านก็น่าจะพร้อมแล้วนะคะแล้วก็นักร้องตอนนี้ก็ standby รอแล้วนะคะแต่ก่อนที่เราจะเริ่มพิธีเปิดเราจะมีชุดการแสดงพิเศษนะคะจากโรงเรียนแสงอารามพิทยาคมนะคะซึ่งตอนนี้ก็ได้ standby รอด้านหลังแล้วนะคะซึ่งการแสดงชุดนี้ก็คือ ฟ้อนลายโปงลางอ่า
จาก จากโรงเรียนแสงอารามพิทยาคมนะครับ
ใช่ค่ะซึ่งอำนวยการฝึกซ้อมนะคะโดยท่านผู้อำนวยการเยาวณีศรีปัดชิมนะคะตอนนี้ทุกท่านพร้อมที่จะรับชมการแสดงฟ้อนลายโปงลางหรือยังคะ
ยังเงียบอยู่
ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ
ขอเชิญรับชมครับ
ขอเชิญรับชมค่ะ
ที่แรกนี่เจตนาคือสิให้เล่นก่อนคนมาแล้ววีบเปิดเลย อันนี้มันมาเริ่มตอน ตอนเริ่มที่จะให้นายอำเภอถ่าย บอกให้มาจะเป็นเริ่มเล่นตั้งแต่ห้าโมง